สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย วันนี้ทั้งช่องเราจะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัย ในงวดวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนประโคนเฮาก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขของเซียน ก็มาจังๆคือเก่านะคะบ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังนะคะ เลข ที่เข้าจังๆมาตรงๆของเซียนนะคะ ก็คือฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เลขที่เซียนจัดให้คือ3773ตัวนี้นะคะก็มาเต็มๆแล้วก็เลขของเซียนอีกชุดหนึ่งที่เข้าจังๆนะคะ ก็คือ หวยลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขที่เซียนจัดให้เน้นให้นำนะคะก็คือเลข40ตัวนี้นะคะ เลข40ของเซียนก็ไปออกเลข6ตัวของลาวพัฒนานะคะ พอมาฮอดลาว VIP นะคะเลข37ของเซียน กะมาเข้าจังๆอีกคือเก่านะคะผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยง ลาภงวดที่ผ่านมาก็คงจะได้เฮกันอยู่นะคะสำหรับคนที่มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะ งวดนี้จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ก็ให้ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์มื้อนี้มาตามแนวทางสูตรหวยรายวันฝาก
ครับสวัสดีครับ
FC แฟนช่องเฮาคือเก่านะคะอาจารย์ หลังจากงวดที่ผ่านมาสูตรรายวันของอาจารย์เฮากะ
ครับผม
เข้าดีคือเก่านะคะอาจารย์โดยเฉพาะเลขวิ่งเลขแล่นนี่เข้าตลอดนะคะ เลขจับคู่กับบ่พลาดคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมา
ครับ
เข้าน้อยเฉพาะกิจตรงๆนะคะอาจารย์ งวดนี้ก็ตามแนวทางในงวดวันศุกร์ที่2มิถุนายนนะคะอาจารย์
ครับผมครับเอาเลขวิ่งเลยเด้อ
ค่ะ ค่ะเริ่มต้นเข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะ
เลขวิ่งมีหนึ่งมีห้ามีแปด
เห็นนะคะ วิ่งมี1มี5แล้วก็มี8ค่ะอาจารย์
ครับผมจับคู่
ค่ะ
จับคู่มี15
จับคู่ที่15ค่ะ
16
16ค่ะ
17
17ค่ะ
05
แล้วก็05ค่ะ
82
82ค่ะ
83
83ค่ะ
84
แล้วก็84ค่ะ
และ86
86ค่ะ
ครับผมครบถ้วน8ชุด8หางครับ
ค่ะ8ชุด8หางนะคะแล้วที่นี่ก็เลข3ตัวเนาะค่ะอาจารย์
ครับผม สำหรับเลข3ตัวก็มี148เอ้ย184
3ตัวมี184ใช่ไหมคะ
แม่นครับ184
ค่ะ
แล้วก็117
แล้วก็117ค่ะ
ครับผม
เลข3ตัวอาจารย์ก็2ชุด2หางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ เดี๋ยวงวดนี้ก็ส่วนก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นให้ซีเฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะ วันนี้เซียนประโคนชัยจัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ8ชุด8หาง มี15 16 17 05 82 83 84แล้วก็86ถูกต้องนะคะอาจารย์
ครับผม
ทีนี้เลข3ตัวก็2ชุด2หางคือ184กับ117นะคะทีนี้ก็เน้นให้ซีเฟนช่องเราหน่อยค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับสำหรับคู่เน้นก็มีอยู่4จุด4หาง
ค่ะ
เน้นไปที่15
ค่ะ เน้น15ค่ะ
1 17
ก็17ค่ะ
48
แล้วก็84นะคะอาจารย์
84
84ค่ะ
แล้วก็86
แล้วก็86ค่ะ
ครับผม
เลข3ตัว เน้น ซ้ำกันคือเก่านะคะอาจารย์
ครับเลข3ตัวก็เสมอภาพครับทำกันเน้นซ้ำกัน
ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็จัดให้หน่อยๆเน้นๆแล้วนะคะแค่2ชุด2หางนะคะอาจารย์สำหรับหวยรายวันงวดวันศุกร์นี้ก็ขอให้เลขของเซียนประโคนชัยเฮาแตกรัวๆยกช่องอีกคือเก่านะคะอาจารย์ท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์สำหรับหวยรายวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับหวยลาวและฮานอยในวันศุกร์นี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อ รวมทั้งแพรพารวยนำก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ได้เงินได้ทองกันทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุสาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้เลขของอาจารย์แตกรัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่แบ่งปันในช่องแพรพารวยค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของเซียนประโคนชัยเฮาในสูตรหวยรายวัน สูตรหวยลาวหวยฮานอยงวดวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 นี้นะคะ เซียนกะจัดให้หน่อยๆ เน้นๆ คือเก่านะคะท่านผู้ชม 8 ชุด 8 หางนะคะ และเซียนก็ได้เน้นให้แค่ 4 ชุด 4 หางเนาะค่ะ คือ 15 16 17 84 05 82 83 แล้วก็ 86 นะคะ ที่เซียนเน้นให้มี 15 17 84 แล้วก็ 86 เน้นๆ นะคะ สำหรับเลข 3 ตัว 2 ชุด 2 หาง คือ 184 กับ 117 นะคะ ผู้ใดที่มักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะ ก็สามารถหยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน สุดท้ายทางช่องก็ขออวยพรเอฟซีแฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ